สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆแล้วก็ เพื่อนๆญาติๆทุกท่านทุกคนที่ที่เข้ามาดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่ ได้กดติดตาม ความเป็นไปของ ของของของสวนเรา ก็วันนี้ผม ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งครับ คุณคุณ คุณลุงชม ปู่ชมเรานี่เอง บริจาค ต้นคอนแคนมา ผมได้มา สี่สิบ กิ่งครับ ต้นคอนแคน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ คอนแคนนี่ก็จะคล้ายๆวาสนาครับ เป็นเป็นพืชคล้ายๆวาสนา คล้ายๆต้นวาสนา แล้วก็ คล้ายๆกับจันผาครับ แต่ว่าลำมันจะเล็กเท่าหัวแม่มือ โดยประมาณถ้าหัวแม่มือหัวแม่เท้าอะไรประมาณเนี้ย มันไม่ใหญ่เท่าวาสนานะครับ ที่ผมพูดถึงเรื่อง ต้นคอนแคนนี่คือมันเป็นผักนะครับ เป็นผักที่ที่สามารถกินได้แล้วก็ ถือว่ามีราคาระดับหนึ่ง สำหรับคนบ้านนอกเรา เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมปอกยอดมันนะครับ นี่ครับ นี่คือยอดคอนแคนครับ ผมก็ไม่เคยกินสดนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะลองกินสดดู ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่า ถ้าปอกแบบนี้ หนึ่งกรัมเขาขายยี่สิบบาท แถวบ้านผมนะ แต่ถ้าเป็นดอกหนึ่งกรัมเขาขายห้าสิบบาท ผมก็ผมก็ ไม่แน่ใจว่าดอกมันเป็นยังไงนะ ผมไม่ชัดเจนผมและอีกอย่างหนึ่งหน้านี้มันมันไม่ออกดอกก็เลยเอาดอกมาโชว์ไม่ได้ ครับ ก็เลยได้แต่ยอดมัน นี่คือยอดมันนะครับ คล้ายๆยอดเลาคล้ายๆยอดเตย คล้ายๆยอดวาสนาครับ เดี๋ยวผมจะชิมดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เพราะว่า ผมก็ไม่เคยกินสดครับ พอวันนี้มาทำวิดีโอก็เลยจะลองชิม แบ่งปันประสบการณ์ ให้พี่ๆน้องๆได้ ได้รับชมกันครับ อืม คล้ายๆ คล้ายๆยอดอ้อย คล้ายๆยอด อ่าหญ้าอ้อยหนู คล้ายๆ คล้ายๆยอดเตยนะครับ แต่ว่าจะมีความ อร่อยกว่ายอดเตย แต่ว่า จะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะ จะกัดลิ้นคล้ายๆสับปะรดนิดๆ ไม่ถึงขั้นสับปะรด กัดลิ้นคล้ายๆเตยเตยหนาม เดี๋ยวเตยหนามเนี่ยจะมาชิมให้ดู เดี๋ยวชิมอีกคำ อืม ถึงว่าเขาซื้อกำละยี่สิบ มันเป็นผักที่อร่อยครับ เป็นผักพื้นบ้านที่อร่อยกินสด เมนูที่แถวบ้านเราเขาชอบทำกินก็คือ แกงป่าแกงเปอะแกงเลียง หรือไม่ก็ผัดน้ำมันหอยครับ ถ้าเป็นยอด ส่วนดอกนี่ก็คล้ายๆกัน มันแล้วแต่ใครจะเอาไปทำอะไร นึ่งจิ้มน้ำพริกก็อร่อย ครับ โอ้ อร่อยอยู่ นี่ครั้งแรกนะกินสด ผม ผมได้มาสี่สิบ สี่สิบกิ่งครับ นี่ที่ที่ผมชำเสร็จแล้ว นี่ฮะ มันจะออกมาแบบนี้ ก็วิธีชำต้นผักคอนแคน หรือพูด หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็พืชตระกูลเดียวกับวาสนา พูดพืชตระกูลเดียวกับจันผาครับ ผมก็จะมีทราย นี่ครับ อันนี้เป็นทรายหมักมูลไส้เดือน ทำเองครับ แล้วก็มีดินเพาะกล้าที่ซื้อมาจากตลาด ร้านขายอุปกรณ์เกษตรทั่วไปนะครับ ดินเพาะกล้า เอามาหนึ่งถัง แล้วก็ทราย แล้วก็มีกิ่งพันธุ์ วันนี้ปู่ชมบริจาคมาสี่สิบกิ่ง ถือว่าเยอะมาก แล้วก็มีถุงเพาะกล้าครับ ขนาด สี่คูณเก้า ก็เมื่อเราเมื่อเราอันนั้นเสร็จแล้วก็มันก็จะเป็นอีรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำยาเร่งราก อันนี้เป็นน้ำ เป็นน้ำกะปินะครับ หนึ่งช้อนชา ตักกะปิมาหนึ่งช้อนชาผสมกับน้ำสักครึ่งแก้ว ใส่ถุงไว้ เวลาเรา เวลาเราจะชำใช่ไหมครับ เราก็สมมุติว่าเป็นกิ่งนี้ เนี่ยกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้สมบูรณ์มากสวย เราก็จะเอามันลงไปแกว่งในน้ำที่ที่เราละลายกะปิเอาไว้ นี่ฮะ แล้วเราก็แค่เสียบลงไปในทรายครับ เสียบลงไปในถุงทรายแล้วก็เอา เอาไอ้ดินเนี่ยโปะหน้ามันไว้ ให้มันให้มันรักษาความชุ่มชื้นแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวไม่เกินสิบห้าวัน คิดว่ามันจะออกรากนะครับ ต้นคอนแคน นี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่เป็นพืชเศรษฐกิจเฉพาะภูมิภาคที่คนนิยมกินนะครับ บางพื้นที่เขาก็ไม่กินกัน เราปลูกไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ผมเนี่ยเขาซื้อกำละยี่สิบบาท ก็เหมือนที่ผมปอกชิมให้ดูเมื่อตะกี้ แล้วก็ดอกมันก็เขาซื้อกำละห้าสิบบาท ก็คิดว่าผมจะมาปลูกปนๆไปกับสวนไผ่ครับ ก็จะทำประมาณนี้แหละครับ ก็ต้นคอนแคน มันเป็นพืชที่อยู่ในป่าเนี่ย ในป่าในดง ครับ ก็ใครที่ ชอบกินผักพื้นบ้านก็ก็จะรู้ดีนะครับ แต่บางคนที่เขาไม่รู้ก็ก็บางบางทีก็ น่ามีติดไว้ที่สวนสัก ต้นสองต้นนะครับ ไว้กิน อร่อยดีครับ แล้วก็จะแถมอีกสักนิดนึง หลังจากพูดถึงคอนแคนแล้ว นี่กระท่อมอาสมผมนะ เล็กๆ นี่เตาไฟ กิมซุงสองปี ครับ ให้ดูอาสมสัก โอ้มันคึกยึกยักยึกยัก นี่ครับ ที่ผมใช้อยู่ใช้อาศัยเวลาฝนตกเวลานอนกลางคืนครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ชอบกินผักพื้นบ้านก็ อย่าลืมนะครับ หามาปลูกต้นคอนแคนครับ อร่อย คิดว่าใน YouTube คงคงยังไม่มีใครทำมั้ง หรือมีคนทำไปแล้ว ผมก็ยังไม่เคยเปิดดูก็ก็เย็นนี้กลับบ้านก็จะไปเปิดดูว่ามีคนทำหรือเปล่าเรื่องผักคอนแคน อร่อยนะ ผัดน้ำมันหอย ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม